สวัสดีครับ PetsPloy Channel อี พี นี้นะครับนี่ครับผมอยู่ที่งาน Thailand International Dog Show นะครับครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับตอนนี้อยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมแซมลุงก่อนจะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับเป็นอาชีพที่เรียกว่าโอ้โห คือน่าสนใจอ่ะอาชีพหนึ่งที่ทำเป็นเวลาว่างก็ได้หรือจะเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้เพราะว่าเงินตอบแทนนี้ก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับอาชีพนี้ก็คือ Dog Handler นั่นเองหรือผู้จูงสุนัขประกวดนะครับซึ่งอาชีพนี้ก็ต้องมีความรู้ทั้งเรื่องสายพันธุ์สุนัขวิธีการจูงต่างๆรวมถึงการ grooming ด้วยนะครับวันนี้เราจะได้ความรู้ต่างๆจากพี่ต้นระยองนะครับซึ่งคนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นยอดฝีมือแล้วกันนะคนหนึ่งเลยนะครับในวงการ Dog Handler เดี๋ยววันนี้เราไปคุยกับพี่ต้นกันครับ
เราก็เท่ซะด้วยอ่ะ อย่างนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลย
เอาละครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่ต้นระยองแล
ครับผม้
วนะครับอันนี้คือฉายาถูกไหมครับพี่
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็ถ้าคนในวงการก็
จะรู้จักอยู่แล้ว
จะเรียกอยู่แล้วครับเรียกต้นระยอง
โอเคแสดงว่าพี่ต้นเนี่ยอยู่ที่ระยอง
เออจริงๆผมย้ายมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะ
อ๋อเหรอ
มันเหมือนแบบว่าเราเริ่มต้นครั้งแรกที่นั่น
อ๋อ
อ่าแล้วพอย้ายเข้ามาก็ยังติดฉายาเดิมอยู่
โอเคเอาละอ่ะมาแนะนำเจ้าตัวนี้บ้างครับ
ตัวนี้ชื่อวีนัส
ชื่อวีนัส
นะครับจริงๆตัวนี้อายุยังไม่ถึงสองขวบนะครับ
ครับเออเขาเขาเขาเริ่มขยับขยับ
อ๋อไม่ครับ
ครับ
ตัวตัวนี้อายุยังไม่ถึงสองขวบแต่ว่า
อ๋อ
เขาวันนี้เขามาเก็บคะแนนเพื่อทำ International Champion ซึ่งเขาเองเนี่ยเขาจบอ่า Thailand Champion แล้ว
ครับมาว่ากันถึงอาชีพนี้นะครับภาษาอังกฤษว่า dog handler ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คืออย่างนี้เรียกว่า
ผู้จูงสุนัขอะครับ
ผู้จูงสุนัขประกวดถูกป่ะครับ
ครับ ใช่ครับ
ต้องเตรียมตัวยังไงอะไรเงี้ยครับ
เลยก็ จริงๆเลยเนี่ยเริ่มต้นคือต้องคุณต้องรู้ มาตรฐานสายพันธุ์ก่อน
ครับ
นะครับมาตรฐานสายพันธุ์แล้วก็วิธีการโชว์สุนัข
ครับ
การที่เรารู้มาตรฐานสายพันธุ์หมายความว่าเราจะรู้ถึง ข้อบกพร่องของ
อืม
หมาตัวนั้นๆที่เราจะโชว์
อ๋อ
นะครับ หน้าที่ของ handler ก็คืออาจจะต้องโชว์ในส่วนที่ ดีของเขา
อ๋อ
แล้วอาจจะต้องปกปิดนิดนึงในส่วนที่เป็นจุดด้อยของเขา
เพราะแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีจุดดีจุดด้อยไม่เหมือนกัน
ใช่ครับใช่
อ๋ออย่างอย่างเงี้ยครับ
อ่าอย่าง Rottweiler จริงๆ Rottweiler เนี่ยมันเป็น working dog นะครับเป็นสุนัขใช้งาน
ครับ
พวกสุนัขใช้งานเนี่ยหนึ่งต้องมีความแข็งแรงสองการเคลื่อนไหว
ครับ อืม
การเคลื่อนไหวต้องมีพลังอย่างประวัติมันก็คือมาจากเยอรมันตั้งแต่สมัยโอ้นาน
อืม
แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น pure breed
อืม
คือมันไม่ได้ผสมอะไรมาเลย
อืม
จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้
อ๋อ
นะครับอ่าแล้วก็การไปกับล็อกไปกับเกวียนหรือไปกับอะไรเนี่ยมันต้องใช้ความแข็งแรงมากต้องมีความอดทน
อ่า โอเค
ก็ Rottweiler จุดเด่นของเขาคือเขาไม่ค่อยเห่า
อ๋อ
เห่าน้อย นะครับ
กัดเลย
น่าประมาณนั้นครับไม่ไม่ไม่พูดเสียเวลา
<laughs> ครับ
ลุยเลยอ่านะฮะ
โอเค อ่ะคราวนี้ก็คือมาว่ากันถึงว่าโอเคสุนัขแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันก็จะมีวิธีการจูงต่างกันข้อเด่นข้อด้อยต่างกันถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีเนี้ยมาถึงอาชีพนี้ Dog Handler
ครับ
ต้องเอ่อมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
อุปกรณ์หลักๆเลยก็คือสายจูงนะครับแล้วก็นอกจากการจูงแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณต้องรู้คือวิธีการเอ่อ
ครับ ครับ
grooming
อ๋อต้องมี grooming ด้วย
ใช่
grooming ก่อนแล้วค่อยมาจูงถูกไหมครับ
grooming ใช่ถูกต้องครับก็คือ
อืม
เราต้องเตรียมเขาละว่าเราตรงนี้ต้องตัดขนตรงนี้ต้องซอยขนเพราะว่า
อืม
อ่าอย่างสุนัขบางพันธุ์เนี่ยมันใช้วิธีตัดไม่ได้
อ่า
คือต้องใช้ถอน
อ๋อ
อ่าอย่างพวก schnauzer อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือต้องใช้ถอน
อ๋อ
อุปกรณ์ grooming ก็จะมีพวกกรรไกรหวี
พี่ตัดเองเหรอ
ถอนใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ handler จะทำเองทั้งหมด
อ๋อ
handler ทุกคนส่วนใหญ่จะมีความรู้ตรงนี้อยู่แล้วครับ เพราะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคือเอาง่ายๆว่าประสบการณ์แต่ละคนเนี่ยคือ
อ๋อ
ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับกว่าจะเป็น
ครับ
handler อาชีพได้
อืม
ครับกว่าแบบจะทำให้คนอื่นเขายอมรับเราอะ
อืม อ่า
กว่าเขาจะยอมเสียเงินจ้างเราอะไรประมาณนี้
อ่าอ่ะเสียเงินจ้างอันนี้ถามได้ไหมว่ายึดเป็นอาชีพนี่คือมันแหมมันพอกระซิบได้ไหมว่ามันกี่หลักคือรู้สึกว่าที่ต่างประเทศนี่คือแบบเยอะนะครับ
เอาเอางี้ดีกว่าครับอย่างต่างประเทศเนี่ยเขามีประกวดทุกวัน
อืม
นะครับเขามีประกวดทุกวันมันไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราเนี่ยถี่สุดก็คืออาทิตย์เว้นอาทิตย์
อืม
ถามว่าเป็นอาชีพได้ไหมก็เป็นอาชีพได้นะครับก็ก็เลี้ยงได้แหละเลี้ยงเลี้ยงครอบครัวได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย handler ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นอาชีพเสริม
อ่า
เสาร์อาทิตย์เรามีความสุขเราก็มา
โอเค ก็มานี้อ่า
อ่าครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาชีพเสริมไม่ได้เป็นอาชีพหลักอะไรเงี้ยครับ
โอเค แล้วแล้วเรื่องเกณฑ์การประกวดอะพี่ให้ความรู้นิดนึงครับ
เอ่อเกณฑ์การประกวดเนี่ยอย่างแรกเลยคือสุนัขเนี่ยจะเริ่มประกวดได้ตั้งแต่อายุตั้งแต่สามเดือนขึ้นไป
ครับ
นะครับสามเดือนขึ้นไป เขาก็จะแบ่งเป็น class class baby
อืม
ก็คือตั้งแต่สามเดือน จนถึงหกเดือน
อ่า
นะครับ puppy เนี่ยมันจะมีสองรุ่นแต่เอาคร่าวๆก็คือ puppy ก็คือตั้งแต่หกเดือน
ครับ
ถึงสิบสองเดือน
อ่า
นะครับแล้วก็ junior class junior class ก็จะเริ่มตั้งแต่สิบสอง
สามถึงหกอืม อืม
ถึงสิบแปดเดือน
อืม
แล้วก็สิบแปดเดือนขึ้นไปอันนี้ก็คือจะเป็นรุ่นใหญ่ละ
อ๋อ
ครับผม
โอเคอันนี้ก็คือช่วงอายุในทุกสายพันธุ์ได้หมดแบบนี้
เหมือนกันหมดเลยครับ
โอเค
เป็นแบ่งคลาสเหมือนกันหมดครับ
ครับ อ้าวแล้วทำไมเจ้าของเนี้ยเขาเลี้ยงมาแล้วก็เขามาจูงเองได้ไหมทำไมเขาต้องมาให้คนเป็น dog handler มาจูงให้
อืม เออผมจะเปรียบเทียบยังไงดี คือ dog handler เนี่ยมันจะขึ้นต้นด้วย professional handler
อืม
มันก็คือเป็น handler อาชีพ
ครับ
พวกเนี้ยอย่างเราเนี่ยเราก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ที่เจ้าของสุนัขไม่ได้รู้
อืม
นะครับ การโชว์ยังไงอะไรยังไงเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่เลยทำไมถึงไว้ใจให้ handler จูง
ครับ
เพราะว่าหนึ่งสุนัขเนี่ยมันมีความใกล้ชิดกับกับเจ้าของมาก
อ่า
นะฮะบางทีไม่รู้เลเวล
อื ม
พอไม่รู้เลเวลปุ๊บพอลงไปในสนามปุ๊บ
เอาละ
แทนที่จะแบบว่าโชว์ความสวยของตัวเองก็เล่นกับเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เออ เล่น
มันก็เลยกลายเป็นว่าตัว
อ๋อ
handler เนี่ยก็อาจจะต้องมาฝึกก่อนแล้วก็ ลงประกวด
อย่างนั้นแปลว่า handler สมมติจะจูงจูงสัตว์ตัวนี้ต้องเอาเขามาอยู่กับเราก่อน ไหมครับ
เอ่อส่วนใหญ่ถ้าจะให้ดีที่สุดในการโชว์ก็คงเป็นอย่างอย่าง
นานไหมครับต้องมาอยู่กับเรา
อืมคือมันพูดยากนะเรื่องนานไม่นานนะมันอยู่ที่ ไอ คิว อะครับ เพราะสุนัขแต่ละตัวเนี่ย
อืม
ไอ คิว ไม่เท่ากันบางตัวฉลาดมากเลยใส่สายจูงแค่สองสามครั้งเนี่ยสามารถตามสายจูงได้
อ่ารู้เรื่องแล้ว
ทั้งทั้งที่อายุแบบโอ้ขึ้นมาเป็นปีสองปีละ
อืม
แต่ว่าสามารถเข้าใจ
ที่การการตามการ
การฝึกได้ใช่แต่บางตัวนี่
ถูกควบคุมได้อืม
โอ้โหฝึกเป็นเดือนยังไม่เอาเลยนะก็มีนะฮะก็มี
อืม อืม
ครับ
ถามนิดนึงพี่คราวนี้เวลาจูงประกวดเนี่ยจริงๆมันมีทั้งแบบท่าทางถูกไหม
ครับผม ใช่
แล้วก็รูปร่างลักษณะการเดินอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นถูกไหมพี่มีอะไรบ้างครับ
ครับ ใช่ เอ่อลักษณะการวิ่งนะครับ เราจะไม่เดินอ่ะส่วนใหญ่ก็คือเราจะใช้วิ่งวิ่ง
อ๋อต้องวิ่ง ยืนนั่งอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
การ อ่าไม่มีครับไม่มีก็คือการวิ่งและการโพส
อ๋อ อ๋อ
นะครับการวิ่งของเขาเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงว่าสรีระเขาเนี่ย ปกติไหม
อืม
การเคลื่อนไหวปกติไหม
อืม
นะครับ ส่วนการยืนเนี่ยเป็นการยืนดูโดยรวมว่าลักษณะเนี่ยถูกต้องตามลักษณะทางสายพันธุ์หรือเปล่า
ครับ
บางทีเนี่ยการการยืนของสุนัขหรือการวิ่งของสุนัขเมื่อจบแล้วเนี่ยกรรมการเขาก็จะเวทดูว่าชั่งน้ำหนักดูว่าไอ้สองตัวเนี่ยมันใกล้มาตรฐานเหมือนกัน
อืม อ่า
คราวนี้มันก็อยู่มันก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของกรรมการบางคนว่าเฮ้ยฉันชอบแบบสไตล์แบบนี้
อ่า อ๋อ
ฉันชอบแบบสไตล์เพราะตอนนี้มันก็จะมีแบ่งเป็นโซนทางยุโรปแล้วก็โซนทางอเมริกา
ครับ ครับ
นะครับว่าบางทีกรรมการอาจจะมาจากคนละ ทวีปอะไรเงี้ยครับการชอบอาจจะไม่เหมือนกันมันจึงเกิดการแข่งขัน
อืม อืม
แต่การแข่งขันนั้นเกิดจากมาตรฐานเดียวกันในการตัดสิน
อ่าโอเค
ครับผม
อ่าวิธีคัดเลือกสายพันธุ์พี่ มีทั้งพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่นี้พี่ให้ความข้อมูลได้เลยครับ
อ่าคือถ้าเป็นพันธุ์เล็กเนี่ยจริงๆพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่เนี่ยมันมีความก็บอกว่ายังไงดีมันมีความคล้ายคลึงกันก็คือตรงที่ว่า สุนัขแต่ละพันธุ์เนี่ยอย่างแรกเลยที่เราจะต้องดูคือความ balance ความสมดุล นะครับไม่ว่าจะเป็นชิวาว่าหรือรอตไวเลอร์มันต้องใช้ความสมดุลของตัวมันเองเนี่ยในการโชว์
อืม
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรอตไวเลอร์หรือชิวาว่าถ้าเขาไม่สมดุลเขาไม่สามารถที่จะวิ่งได้อย่าง smooth แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็ต้องมาดูเป็น step by step
ครับ
ตามลักษณะของสายพันธุ์
อืม
นะครับเพราะว่าสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันก็จะมีจุดปลีกย่อยต่างกันแต่โดยหลักเลยเนี่ยกรรมการก็จะดูความ
อืม
balance ของตัวในการเคลื่อนไหวครับ
โอเคเออพี่แล้วพูดถึงเทคนิคอ่าแต่ละคนเนี้ย dog handler แต่ละคนอาจจะมีแบบเทคนิคต่างกันนู่นนี่นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยมันมีแบบเทคนิคส่วนตัวอะไรเงี้ยพอบอกได้ไหมครับว่า
อ่าฮะอ่า คือจริงๆเทคนิคส่วนตัวไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับเทคนิคส่วนตัวก็จะเป็นแบบว่าคุณทำยังไงก็ได้ที่สามารถที่จะโชว์สุนัขแต่ละตัว ในสนาม
ครับ
ให้ได้ดีที่สุด
ครับ
และทำให้กรรมการ สนใจสุนัขคุณมากที่สุดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการประกวดสุนัขแต่ละครั้งเนี่ย คุณภาพของสุนัขแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมาก
อืม
เพราะว่ากว่าจะคัดสุนัขแต่ละตัว มาโชว์ในสนามเนี่ยคือ handler แต่ละคนก็ต้องคัดมาละ
อืม
ว่ามันดีจริง
อ่า
ค่าดีไม่จริงมาโดนแน่นอน
อ่า
เพราะค่าสมัครไม่ใช่ถูก
อ่า
นะฮะการขนย้ายอะไรต่างๆมันมันเยอะ
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเทคนิคส่วนใหญ่ก็คือทุกคนก็จะมองว่าหนึ่งหมาโชว์ไหม
ครับ
คำว่าหมาโชว์หมายความว่าพอลงสนามเนี่ยมันมีความฮึกเหิมไหมหมาว่าโชว์ยืนดี
อ่า อ่า กล้าแสดงออกไหมยืดไหมอ่า
อะไรเงี้ยอากล้าแสดงออกถูกต้องแต่แล้วบางตัวแบบสวยมากเลยแต่พอลงสนามปุ๊บหดหรือก้าวร้าว
อ๋อ อ๋อ
ไอ้พวกเนี้ยไม่ได้
อ่าไม่ได้
ครับพวกนี้ไม่ได้เลยคือหมาอ่าสุนัขบางตัวเนี่ยก้าวร้าวจริงแต่คุณ control ได้
อืม
มันก็ยิ่งจะโชว์แบบ act เลยในสนามแต่ที่สำคัญที่สุดคือคุณต้อง
อืม
control ได้
อ่า
ถ้า control ไม่ได้กรรมการเชียร์
โอเค
ครับผม
อ่าโอเคแล้วที่พี่จูงจูงมานี่ ถนัดจูงอะไรฮะสายพันธุ์อะไร
จริงๆแล้วอ๋อถนัดจูงอะไรเหรอ เอาที่ผมไม่ถนัดดีกว่าไหม
โอ้โห
เอาที่ผมไม่ถนัดดีกว่าไหม
แปลว่าพี่ถนัดหมดหาได้
อ่าส่วนใหญ่เลยคือถ้าเกิดว่าผมไม่ถนัดเนี่ยก็จะมีพวกชิซูพวกปอมอะไรเงี้ยผมจะไม่ค่อยถนัด
เพราะอะไรพี่
มันเล็ก
แล้วมันมันมันดื้อไหม
คือคือ คือคือผมเป็นคนที่ไม่ชอบแบบต้องมานั่งหวีขนต้องมาทำขนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วพี่ชอบอะไรอะพี่ชอบน่าจะร็อตไวเลอร์บ้างแบบ แบบตัวใหญ่ๆหน่อยไหม
คือคือ เอาจริงๆผมเริ่มมาจากรอตไวเลอร์เลยนะ การประกวดสุนัขผมเริ่มรอตไวเลอร์ตั้งแต่สามสิบกว่าปีที่แล้ว
อ๋อ อืม ครับ
ผมเริ่มผมเริ่มมาจากตรงนั้นแต่ถามว่าผมถนัดอะไรผมก็จะถนัดพวกรอตไวเลอร์หลังอานโดเบอร์แมนโกลเด้นอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ชิวาว่าเพราะชิวาว่านี่ผมทำมานานมาก
อ่า อ่าอ่าอ่า อืม ก็อยากจะให้พี่ต้นนะครับสุดท้ายเนี่ยฝากถึงแบบคนที่อยากจะแบบเข้ามาเป็นอาชีพ dog handler อย่างเงี้ยครับมีอะไรแนะนำไหมครับ
เอ่ออย่างแรกเลยคือคุณต้องรักสุนัขก่อนนะครับถึงจริงๆแล้วตรงนี้มันมันมันจะเป็นอาชีพได้ก็จริงถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีความรักสุนัขพอเนี่ยเพราะว่าพวกนี้มันจะจู้จี้ยิ่งกว่าเลี้ยงอยู่บ้าน
ครับ อืมอ่า
นะครับมันจะจู้จี้มากแล้วมันจะมีแบบ รายละเอียดค่อนข้างเยอะอะนะครับ
ครับครับ
รายละเอียดค่อนข้างเยอะแล้วถ้าเกิดว่าเราไปทิ้งตรงนั้นไปเนี่ยบางทีแค่เลี้ยงหรือว่าแค่แค่เอาไปจูง
อ่า
แค่จบงานแล้วก็เลิกมันไม่ใช่แค่นั้น
อ่า
มันต้องมีการเตรียมก่อนจบงานแล้วคุณกลับไปคุณต้องทำยังไงอีก
อืม อ่า
ครับมันมันไม่ใช่แค่แค่เอามาจูงเฉยๆ
อืม
นะครับคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณไหวไหมแล้วคุณไหวแล้วลองดู
โอเค อ่า ใจรักไหม
ใช่ครับ
จะทุ่มเทกับมันไหม
ใช่ครับต้องทุ่มเทครับ
โอเค อ่าโอเคได้ครับ
ต้องทุ่มเทครับ ครับผม
พี่พี่พี่อยู่ในวงการนี้มานี่น่าจะ
โอ้ ต้นสามสิบปีครับ
โอเควันนี้ต้องขอบคุณ
ครับผม ขอบคุณครับยินดีครับยินดี
ต้นระยองมากเลยนะครับขออนุญาตต้นระยอง
ครับผม
ความรู้วันนี้นะครับโอเคอ่ะวันนี้ลาไปก่อนครับ
มากครับ ครับผมยินดีครับ
PetsPloy Channel อี พี นี้นะครับได้ความรู้เยอะแยะเลยนะครับเกี่ยวกับอาชีพ Dog Handler วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าอย่าลืม subscribe นะครับช่อง PetsPloy Channel ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ